สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นเย็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปีหกหกนะครับ ได้มาพบเจอกับเพื่อนสมาชิก วันนี้หลังจากที่ผมเนี่ยกลับมาจากการทำงานที่โรงเรียนแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะนำตัวปืนที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ มีอยู่ประมาณหนึ่งนะ เอามาตรวจสอบเรื่องของความเรียบร้อยของตัวปืน ตรวจเช็คทุกครั้งนะครับว่าปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมีจุดไหนที่เป็นจุดที่ควรต้องให้ความสนใจ จุดไหนที่อาจจะเกิดสนิม จุดไหนที่มีการแห้งของน้ำมัน ก็จะนำตัวปืนเนี่ยมาตรวจสอบตรวจเช็คดู เรียกว่าทำทุกๆนะครับ สองถึงสาม เดือนนะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ครบรอบพอดี ไหนๆผมเนี่ยจะทำการถอดแล้วก็รื้อปืนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยขออนุญาตนะครับอัดเป็นคลิปขึ้นมาเป็นคลิปนี้ นะครับ ปืนทุกกระบอกเนี่ยถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นดูไปทีละกระบอกนะครับ เริ่มจากกระบอกแรกสุด ก็คือเจ้ากระบอกนี้ Sig Sauer Mosquito ขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ จับถือปืนนะครับ นิ้วอยู่นอกกองไก ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ ตรวจเช็คนะครับ ปืนปลอดภัย นะครับ นี่ ลดนกลงนะครับ ปุ่มลดนกอยู่ตรงนี้ ปึ๊บนะครับ กระบอกที่หนึ่ง นะ เป็นปืนที่ทำคลิปเมื่อตอนเช้านะครับ ก่อนจะไปทำงานนะ ไอ้เจ้าตัวปืนกระบอกนี้ที่ว่า ดึงขึ้นลำมือเดียวนะครับ กระตุกปุ๊บ แล้วก็เบรกเอาไว้นะ เหตุผลที่สามารถทำได้นะครับ กับตัวปืนเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นขนาดกระสุนเนี่ย จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ แบบนี้ จึงทำให้เรื่องของสไลด์เนี่ยไม่ได้แข็งมากนะครับ มันแข็งนะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แข็งมากนะครับ จึงสามารถที่จะ ดึงสไลด์มือเดียวได้ นะ แต่ถ้าเผื่อว่าจะไปเปรียบเทียบนะครับ กับขนาดอื่น อย่างเช่น เก้ามิลลิเมตรนะครับ Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี หรือว่า Glock สิบเก้า Rock Island นะ ปืนโค้งนะครับ แบบนี้สปริง recoil เนี่ยค่อนข้างแข็ง ยอมรับและสารภาพนะครับว่าผมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำการดึงสไลด์ เพื่อที่จะทำการป้อนลูกได้ แต่สามารถที่จะ reset ไกเนี่ยทำได้นะครับ มันขึ้นได้กึ่งหนึ่ง แต่ว่าสไลด์เนี่ยเดินไม่สุดนะครับ แบบนี้ อ่ะทีนี้มาดูนะครับเรื่องของความเรียบร้อยของตัวปืนกันกับตัว Sig Sauer Mosquito นะครับกระบอกนี้ปืนเคเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการถอดตัวปืนนะ หลักการก็คือทำการบิดนะครับไอ้เจ้าตัวคันค้างสไลด์เนี่ยไปด้านหน้า จะด้านหน้าหรือว่าจะนะครับแบบตามเข็มก็ได้ ผมถนัดนะครับบิดไปข้างหน้าแบบนี้ บิดไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการดึงสไลด์ถอยหลังแล้วก็ยกขึ้น ตัวสไลด์นะครับ กับตัวโครงปืนก็จะถูกแยกออกจากกัน นี่คือโครงปืนนะครับของตัว Sig Sauer Mosquito ลำกล้องก็จะ fix ติดอยู่กับตัวโครงปืนนะครับ เป็นขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ ตรวจเช็คดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง ภายในลำกล้องนะครับเรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีสิ่งอุดตันใดๆนะครับ ผ่านไปนะครับตัวนี้ นะครับ ลองดูซิมี สนิมอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีนะครับอ่ะผ่าน มาดูที่ตัว สไลด์นะครับเป็นอย่างไรบ้าง น้ำมันก็ยังพอมีอยู่นะครับยังพอมีอยู่ไม่ถึงกับขนาดแห้งนะครับลองดูนะนี่ ลองมาตรวจสอบนะครับเรื่องของตัวสปริง recoil กับตัว guide rod ดูซิ ไม่มีสนิมนะครับ ตัวสปริง recoil ก็ปกติดี อ่าสองส่วนนี้ปกติดีนะครับ magazine ดูซิเป็นไงบ้าง เรียบร้อยดีนะครับ การทำงานของสปริงก็ปกติอ่า ทุกอย่างปกติเรียบร้อยนะครับทั้งหมดกับตัว Sig Sauer Mosquito นะครับจะบำรุงรักษานะครับตัวปืนเนี่ยนิดหนึ่งก็คือการหยอดน้ำมันนะครับ ตามจุดที่มันเกิดการเคลื่อนที่เสียดสีนะครับพวกนี้นะเราก็ทำการหยอดน้ำมัน จะเป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะครับสำหรับใช้เรื่องของตัวปืนนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แค่นี้พอแล้ว ก็คือหยอดน้ำมันนะครับให้มันมีน้ำมันเนี่ยในการหล่อลื่นนะเพิ่มนะครับเรื่องของความลื่นให้กับชิ้นส่วนนะทีนี้ประกอบกับ การประกอบกับนะครับของตัว Sig Sauer Mosquito เนี่ยก็จะเริ่มต้นนะครับจากการใช้ตัว guide rod นะครับใส่เข้าไปนะครับที่ด้านใน นะมันจะมีร่องนะครับ พอดีเลย จากนั้นก็เอาตัวสไลด์นะครับ ใส่เข้าไปนะครับที่ตรงตรงรูนี้นะ ใส่สปริง recoil เข้าไปนะครับแล้วก็ยกสไลด์ ประกอบให้ตรงนะครับตรงนี้มันจะ อาจจะติดนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ยกขึ้นนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไป แค่นี้ จากนั้นเนี่ยมันจะติดนะครับไอ้เจ้าตัวนกสับผมก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ยกดลงมานะครับ อ่าแค่นี้ เรียบร้อยนะครับบิดตัวคันค้างสไลด์เหมือนเดิมกลับเข้าที่เดิม อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวที่หนึ่ง เป็นการหยอดน้ำมันครับเดี๋ยวผมจะใช้ผ้า อ่าเช็ดนะครับตัวนี้ ทำความสะอาดนะครับอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับลดนกลง อ่า จบนะครับกระบอกที่หนึ่ง เสียบแมกกาซีนเหมือนเดิมอ่าผ่านไปนะครับกระบอกแรก Sig Sauer Mosquito นะครับตัวนี้ นี่ผ่านไปนะครับต่อมานะครับตระกูล Sig เหมือนกันก็คือตัว สามสองศูนย์ เอส พี นะครับกระบอกนี้ นี่ เป็นขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับจับถือปืนนิ้วอยู่นอกกลไก ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับตรวจเช็คว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัย นะทีนี้มาดูเรื่องของการถอดประกอบนะครับเจ้าตัว Sig พี สามสองศูนย์ เอส พี จะต้องทำการค้างสไลด์ก่อน ปึ๊บนะครับค้างเอาไว้จากนั้นก็บิดนะครับคันค้างสไลด์เนี่ย แบบตามเข็มนาฬิกา บิดให้สุดนะครับมาให้สุดเลยนะจากนั้นก็ลดสไลด์ลง แล้วก็ผลักนะครับตัวสไลด์เนี่ยไปข้างหน้า ปึ๊บแค่นี้ ก็จะถูกแยกออกจากกันนะครับระหว่างตัวโครงปืนแล้วก็ตัวสไลด์ ตรวจเช็คนะครับในส่วนของตัวโครงปืนก่อนเป็นอย่างไรบ้าง นะ ใช้ในการฝึกอบรมเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับตัว ซิก พี สามสองศูนย์ เอส พี นะครับกระบอกนี้ ปกติดี นะครับ ไม่มีสนิมเกิดขึ้นแต่อย่างใด นะครับก็โอเคนะตัวนี้ ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดน้ำมันนะครับกับชิ้นส่วนที่มันมีการเคลื่อนไหวเนี่ยนิดนึง นิดเดียวนะครับ สักหยดหนึ่ง อ่า น้อยๆนะครับไม่ต้องเยอะมาก หยดน้อยๆนะครับอ่าผ่านไปนะครับตรงนี้ ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของตัวสไลด์นะครับลำกล้องแล้วก็ตัวสปริง recoil นะครับ ตรวจสอบเรื่องของ ตัวสปริง recoil นะครับปกติดี ไม่มีสนิมนะครับแต่อย่างใดอ่าผ่าน ลำกล้องดูซิ ผมเพิ่งจะ ทำการอบรมนะครับในรุ่นที่ผ่านมาไอ้เจ้าตัว ซิก พี สามสองศูนย์ เอส พี นะครับ ก็ถือว่า ยังเรียบร้อยนะครับเพิ่งล้างไป นะเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเจ้าตัวนี้ น้ำมันก็ยังคงอยู่ นะอ่าโอเคผ่านนะครับเจ้าตัวลำกล้องปกติดีตัวสไลด์นะครับดูซิ จุดที่อาจจะ ต้องเช็ดเพิ่มเติมนะครับก็คือตรงหน้าห้องเข็มนะครับตรงนี้ จะมีรอยนะครับอยู่ เดี๋ยวลองดูนะอันนี้คือผ้าสีขาวนะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็ดดู ปึ๊บ อันนี้คือล้างแล้วนะครับเมื่อเดือนที่แล้ว นิดหน่อย ไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าทำการล้างแล้วก็ขัดไปแล้วก็ยังคงมีอยู่นะเนี่ยโดน นะฮะ นิดหนึ่งนะครับเจ้าตัวนี้ ก็ไม่เป็นไร โอเคนะครับอ่าผ่านไป หยอดน้ำมันสักนิดนึง นะครับ นิดหนึ่งนะครับอ่าหยดหนึ่ง คือไม่ต้องเยอะมากนะครับจุดที่มันเป็นการเสียดสีนะครับพวกนี้ก็หยดสักนิดนึง อย่าให้น้ำมันมันเยิ้ม นะ หยดพอประมาณนะครับอย่าให้เยิ้มอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับประกอบกลับคืน นะ ลำกล้องนะครับใส่เข้าไป ตัวสปริง recoil นะครับใส่เข้าไป อ่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ ประกอบนะครับตัวสไลด์กับตัวโครงปืนนะใส่ตามรางนะครับ ตามรางให้ตรง จากนั้นก็ทำการค้างสไลด์นะครับ ค้างสไลด์ไว้นะครับแล้วก็บิดกลับแป๊บนะครับเรียบร้อยนะครับ เสร็จ อีกหนึ่งกระบอกนะครับ ผ้าเช็ด เรียบร้อยดีนะครับตัวปืนนะตรวจสอบตรวจเช็คไปนะครับ ผ่านแมกกาซีนดูซิ ก็ปกติดีนะครับ สปริงดันนะครับก็โอเคนะ อ่าผ่านไปนะครับตัว Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี นะครับผ่านไป ต่อไปนะครับขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับก๊อกสิบเก้า อ่ามาดู จับถือปืนนิ้วอยู่นอกปุ่มไกปลดแมกกาซีนนะครับดึงสไลด์ ปืนปลอดภัยนะครับไอ้เจ้าตัวก๊อกนะครับตัวนี้เวลาถอดเนี่ยจะต้องทำการลั่นไก นะ ปลดแม็กดึงสไลด์นะครับตัวเช็คทีหนึ่ง ปืนปลอดภัยนะครับลั่นไก ที่ทางปลอดภัยนะครับขออนุญาตนะครับชี้ไปทางนู้นนะลั่นออกไปนะครับ จากนั้นทำการดึงสไลด์นะครับถอยหลังนิดเดียวนะครับนิดหนึ่งนะแล้วก็กดนะครับคันล็อกสไลด์ทั้งสองฝั่งนะครับลงพร้อมกัน แล้วก็ปล่อย แค่นี้นะครับ นี่คือตัวสปริง recoil นะครับ ดีดออกมา ตรวจสอบนะครับไปทีละจุด สปริง recoil ปกติดีนะครับ ไม่หักไม่แตกไม่ร้าว แต่อย่างใดอ่าผ่าน ต่อไปนะครับดูที่ตัวโครงปืนบ้างนะครับเป็นอย่างไรบ้าง ปกตินะครับเรียบร้อยดีเดี๋ยวผมจะทำการหยอดน้ำมันนะครับตัวนี้นิดนึง นะครับเอาน้อยๆนะครับไม่ต้องเยอะนะ นิดเดียวนะครับนิดเดียว นะพอให้มันมีน้ำมันเนี่ยหล่อลื่นอยู่นะครับผ่านไปโครงปืนต่อไปนะครับดูที่ตัวลำกล้องกับตรงสไลด์ ตรวจเช็คลำกล้องปืนก่อน มีอะไรไปอุดตันอยู่ไหม ไม่มีนะครับไม่มี คราบตะกั่ว ไม่มี โอเคนะครับ ดูซิว่ามีสนิมเกิดขึ้นไหม ปกตินะครับอาผ่าน ดูในส่วนของตัวสไลด์นะครับเช่นกันนะครับตัวนี้จะมีในส่วนของหน้า นะตรงห้องเข็มนะครับมันจะเป็นลักษณะของเขม่า เช็ดสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือผ้าผ้าสีขาวนะ ก็เช่นกันนะครับมันจะมีตรงเขม่าเนี่ยสะสมอยู่นะครับตรงนี้ ล้างแล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นเขม่าขึ้นมาก็เช็ดเพิ่มเติมนะครับนิดหนึ่ง อ่าตัวนี้ โอ้โห ดำเหมือนกันนะเนี่ย อืม ดูฮะ นี่ขนาดล้างแล้วนะครับก็ยังดำอยู่ นะ ดูในส่วนอื่นนะครับเป็นอย่างไรบ้าง เรียบร้อยดีนะครับปกติดีอ่าหยอดน้ำมันนะครับเพิ่มเติมนิดนึง ไม่เยอะนะครับหยดแค่หยดเดียวพอแล้วก็ตรงนี้ จุดที่มันเสียดสีนะครับเอาแค่นี้พอนะ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ประกอบกับเหมือนเดิม ก็ดูไปเพลินๆนะครับยาวๆนะคลิปนี้ ประกอบกลับไปนะครับ ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นปืนที่ดูแลได้ง่ายมากๆอ่าแค่นี้นะครับจบ เรียบร้อยนะครับ อ่าเช็ด ปกตินะครับ แมกกาซีนนี่ยิ่งสบายเลยเพราะว่าเป็นโพลิเมอร์นะไม่มีปัญหานะครับเรื่องของสนิม อ่าจบไปนะครับปืนก๊อกสิบเก้าผ่าน อ่าต่อไปนะครับดูที่กระบอกบนนะครับ ตัวล็อกไอแลนด์ ยิงไปล่าสุดก็ที่ไปที่ค่ายอดีศรนะครับสระบุรี นะกระบอกนี้ไปกับพี่แบทนะครับอันนี้คือล่าสุดที่ยิงเลยก็ประมาณสักหลายเดือนที่แล้วนะ จับถือปืนนะครับนิ้วอยู่นอกกลไก ปลดแมกกาซีนนะครับดึงสไลด์ ปืนปลอดภัยนะครับ กระบอกนี้การถอดเนี่ยจะต่างกับตัวโค้ดนะครับสามารถที่จะทำการถอดแยกระหว่างโครงปืนกับสไลด์เนี่ยได้เลยเนื่องจากว่า guide rod เนี่ยเป็นแบบยาว นะครับแบบนี้ สามารถที่จะทำการนะครับถอดแบบนี้ได้นะฮะ ดึงนะครับให้ร่องบากมันตรง นะให้มันตรงขออภัยนะฮะมือโดนกล้องให้มันตรงนะครับกับร่องบากแล้วก็ใช้นิ้วนะครับดันฝั่ง ข้างหลัง นะครับออกมา นี่ วางแยกนะครับปึ๊บ อ่า ก็จะถูกแยกระหว่างโครงปืนนะครับเดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วก็ตัวไอ้เจ้าตัวนี้นะครับในส่วนของตัวสไลด์ ส่วนของสไลด์นะครับหลักการถอดตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับไอ้เจ้าตัว บูทประคองนะครับตัวนี้มันจะดีดนะต้องระวังนะครับกดให้ยุบ ปึ๊บแล้วก็ บูทประคองลำกล้องนะครับก็ผลักนะครับตามเข็มนาฬิกา นะไอ้เจ้าตัวนี้ นะผมพูดผิดนะครับเป็นข้อสปริง recoil นะครับตัวนี้ที่มันจะดีดพุ่งขึ้นมาระวังนิดหนึ่ง นะแยกไว้นะครับอถอดแยกมาเลย เป็นชิ้นส่วนนะครับออกมาประมาณนี้ นะบูทนะครับบิดกลับนะเมื่อสักครู่เนี่ยตามเข็มนะครับก็บิดย้อนทางทวนเข็มแล้วก็ออก แยกลำกล้องออกมาอ่าดูไปทีละส่วนนะครับส่วนของตัวลำกล้องก่อน นานมากนะครับไม่ได้ยิงเขาเลยนะตัวนี้ หลายเดือนที่แล้วนะครับ ปกติดี นะ ดีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยเวลาเอาปืนไปยิงนะครับในวันนั้นเนี่ยก็จะทำการล้างให้เสร็จสิ้นเลย นะมันก็ส่งผลดีนะครับจนถึงทุกวันนี้ นะปกติดีนะครับตัวลำกล้องนะยังใสนะครับ อ่ามาดูที่ตัวโครงปืนบ้าง ดูซิ มีส่วนไหนที่ น่าเป็นห่วงบ้างนะครับขึ้นสนิมหรือเปล่า อ่าไม่มีนะครับ ปกติดี เช่นกันนะครับตัวสปริง recoil แล้วก็ guide rod ผ่านไปนะครับ ในส่วนของบูท น้ำมันยังเยิ้มๆอยู่เลยฮะนี่ อ่าผ่าน ตัวสไลด์นะครับตัวนี้ น้ำมันยังค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ อันนี้ผมจะไม่ได้หยอดเพิ่มนะครับ น้ำมันยังเยอะอยู่ อ่า จุดที่เหมือนกันนะครับของตัวกึ่งอัตโนมัติก็คือหน้าห้องเข็ม เดี๋ยวผมจะเช็ดนะครับเพิ่มเติม นะ กระดาษอ่าไม่ใช่กระดาษนะผ้าขาวๆนะครับลองเช็ดดู อันนี้น้อยนะครับไม่ได้เยอะมาก โอเคนะครับถือว่า สบายๆนะ อ่าผ่านนะครับทีนี้การประกอบกับก็ทำการย้อนขั้นตอนนะครับใส่ตัวลำกล้อง นะเข้าไปก่อนนะครับ ลำกล้องเสร็จก็เป็นตัวบูทประคองลำกล้อง พลิกนะครับไปที่ทางด้านตามเข็มนะครับบิดได้แค่นี้ นะ ต่อไปนะครับก็ใส่ตัว guide rod เป็นแบบยาวนะครับดูให้ตรงนะ guide rod ใส่ตัวสปริง recoil ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ตัวบูท ไม่ได้บูทนะประคองนะครับสปริง recoil นะผมชอบเรียกบูทนะขออภัยนะครับ บิดกลับให้สุด อึ๊บ อ่าให้มันเข้าล็อกนะครับดังแกรบเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ประกอบนะครับระหว่างตัวสไลด์กับตัวโครงปืนเข้าด้วยกัน ประกอบง่ายนะพูดถึงนะครับประกอบง่ายกว่าตัวโคพอสมควรนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย ใส่ตัวคันค้างสไลด์นะครับเข้าไป ขยับให้ตรงนิดนึงนะครับตัวนี้ เลื่อน ปึ๊บ อ่าแค่นี้เอง เสร็จแล้วนะครับ จะประกอบค่อนข้างง่าย นะจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยค่อนข้างมีเยอะอยู่นะครับตัวนี้ เช็ดออกไป ผ่านนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่เป็นขนาดจุดสี่ห้าหรือว่า สิบเอ็ด มม นะครับ จากประเทศเพื่อนบ้านเรา ประเทศฟิลิปปินส์ นะฮะ อ่าผ่านนะครับเจ้าตัว Rock Island Armory หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ สอง นะครับจุได้ถึง สิบสาม นัดใช้กระสุนขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับกระบอกนี้ นะยัดแบบเต็มที่เลยเนี่ยสิบสี่นะครับแต่ว่าเอาแบบพอดีเนี่ยคือสิบสามในแมกกาซีนนะครับบวกหนึ่งในรังเพลิง นะจะทำเลียนแบบพาราออแนนนะครับที่สิบสี่ นะเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ อ่าผ่านนะครับต่อไปนะครับตัวโค กระบอกสุดท้ายนะครับของวันนี้ที่จะทำการตรวจเช็ค นะ จับถือปืนนะครับนิ้วอยู่นอกกลไก แมกกาซีนปลดเรียบร้อยนะครับไม่มีนะ ไม่มีแมกกาซีนนะครับดึงสไลด์ ปืนปลอดภัยนะครับทีนี้การถอดไอ้เจ้าตัวโค้ดนะครับกับรอยแรกเนี่ยมันต่างกันนะครับเนื่องจากว่าตัวโค้ดเนี่ยเป็น guide rod แบบสั้น นะแบบสั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราถอดนะครับตามวิธีของตัว guide rod ยาวเนี่ยมันจะดีดออกนะถอดลำบากนะครับเพราะนั้นก็อาจจะใช้วิธีนะครับอย่างนี้นะเคลียร์ปืนเรียบร้อยนะครับง้างนกเข้า safe เข้า safe นะครับตั้งปืนขึ้นนะเอานิ้วนะครับกดเจ้าตัวนี้นะก็คือครอบตัวสปริง recoil นะครับเจ้าตัวนี้กดลงไปให้ยุบตัวนะ ยุบตัวเสร็จนะครับก็เอานิ้วผลักตัวบูท แบบตามเข็มนาฬิกานะครับระวังมันดีดนะตัวนี้นิดนึง ประคองไว้นะครับ อ่า อันนี้คือตัวครอบสปริง recoil นะครับ แยกออกมา จากนั้นจึงค่อยทำการปลด safe นะครับปึ๊บเพื่อเลื่อนสไลด์ มาให้ตรงร่องบาก พอตรงเสร็จก็เอานิ้วนะครับดัน แล้วก็ยกขึ้น นะแค่นี้แล้วก็ถอดแยกออกมานะครับอันนี้คือการถอดของตัวโค้นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะตัวเช็คนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตัวปืน น้ำมันยังมีอยู่นะครับตัวนี้ นะน้ำมันยังโอเคอยู่ ไม่ค่อยได้ยิงนะครับ เจ้าปืนกระบอกนี้ ผ่านตัวโครงปืนนะครับปกติดี มาดูนะครับตัวสปริง recoil อันนี้คือ guide rod นะครับแบบสั้น ปกตินะครับ แยกไป ต่อไปนะครับก็ถอดไอ้เจ้าตัว บูทประคองลำกล้องนะครับบิดกลับ ดูซิเป็นไงบ้าง ยังมีน้ำมันอยู่นะครับตัวนี้นะปกตินะครับแล้วก็เอาลำกล้อง นะถอดดูซิเป็นไงบ้าง ยิงน้อยมากนะครับตัวโค้กระบอกนี้ อ่าเรียบร้อยดี ปกตินะครับ เจ้าตัวสไลด์นะครับดูซิ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเจ้าตัวนี้นะลองเช็ดนะครับหน้าห้องเข็มดู อันนี้โอเคนะครับไม่มีนะ ค่อนข้างที่จะสะอาดพอสมควรนะครับ ยิงน้อยมาก แต่ก็จะหยอดน้ำมันนะครับ บำรุงปืนนิดนึง หยดเดียว แล้วก็ตรงนี้นะครับนิดนึง ไม่ต้องเยอะมากนะครับเอาแค่นี้ นะ ประกอบกับคืนนะครับลำกล้องใส่เข้าไปก่อน ใส่เสร็จนะครับใช้บูทนะครับใส่ตามเข้าไป บิดกลับปึ๊บ จากนั้นนะครับใส่ตัว guide rod กับสปริง recoil นะครับ ใส่เข้าไปดูให้ตรงนะตัวไอ้เจ้าตัว guide rod นะครับตัวนี้ ประคองนะครับใส่ให้ตรงเข้าไป พอจัดท่านะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอันนี้ผมก็จะจับนะครับล็อกเอาไว้ นะหนีบเอาไว้เลยนะครับท่านี้ นะล็อกเอาไว้นะครับแล้วก็ใส่ตัวโครงปืนกับตัวสไลด์นะครับเข้าตามราง นะจะมีร่องอยู่นะครับตรงนี้ จัดท่าดีๆนะครับแล้วก็ใส่นะให้ตรงร่องนะครับ อ่า ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บนะครับตัวคันค้างสไลด์ ขยับนิดนึงอพอเข้าไปนะครับก็จัดท่า <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยผมซีเรียสมากนะครับกับรอยขูดนะครับเจ้าตัวนี้ปัจจุบันนี้ช่างมันแต่ก็พยายามนะครับให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุด ก็จะใส่นะครับแบบระวังหน่อยนะครับเจ้าตัวนี้ ทีนี้นะครับลองดูนะจุดเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยประสบปัญหาตอนที่ใส่เนี่ยพอสมควรก็คือมันไปขัดระหว่าง นะระหว่างกลาง จะต้องใช้ไม้นะครับแบบนี้นะเราให้มันแบนๆนะครับนิดนึงแล้วก็ดัน ถึงจะเข้าได้ นะแบบนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าท่านอื่นเนี่ยเป็นเหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมมาเจอตรงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันอ่าเสร็จปุ๊บดันสไลด์นะครับไปเดินหน้า นะเดินหน้าไปนะครับแล้วก็เข้า safe ไว้ จากนั้นก็ใช้ตัว ครอบสปริง recoil นะครับย้อนกลับไป จัดท่าดีๆนะครับตรงนี้เรามัดระวังนะว่ามันจะดีดกลับนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับไอ้เจ้าตัวบูทประคองลำกล้องเนี่ย นะ จัดไว้นะครับเหมือนเดิม อ่ะเรียบร้อยนะครับเข้าที่ เป็นอันเสร็จ นะฮะ ในบรรดานะครับเรื่องของการถอดประกอบเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้จะวุ่นวายที่สุดนะตามความรู้สึกของผมเองนะครับส่วนตัวนะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคลดนกลง อ่าผ่าน ก็ถือว่าดูไปเพลินๆนะครับยาวๆนะในคลิปนี้นะครับ เป็นชุดของปืนสั้นนะจริงๆผมจะมีตัวก๊อก มาริเนอร์นะครับอีกกระบอกหนึ่ง นะแล้วก็จะเป็นตัวก๊อกสี่สิบสี่นะครับอีกกระบอกหนึ่งนะก็จะทำคล้ายๆกันนะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มของปืนลูกโม่อันนี้ง่ายหน่อย นะครับกลุ่มปืนลูกโม่แล้วก็กลุ่มปืนยาวเดี๋ยวค่อยๆทยอยทำไปนะในเวลาที่เหมาะสมนะครับต่อไปนะวันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับประมาณนี้นะก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ